ปล่อยแล้วนะจ๊ะกระต่ายทั้งหมด 20 ตัว น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าคอกกระต่ายใหม่ของเราในมองช้างคาเฟ่เนี่ยมันจะยิ่งใหญ่สวยงามขนาดไหน และนี่ค่ะเราเปิดประตูเข้าไปแล้วจ้า นี่ค่ะ น้องช็อกกี้นะคะ ปล่อยแล้วน้องช็อกกี้ค่ะ นี่น่ารักไหมคะก็มาเจอเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เราได้ย้ายกระต่ายมานะคะ จากบ้านเก่าแล้วเราก็มีเพิ่มลูกๆกระต่ายเข้าไปอีกค่ะ ตอนนี้คือน่ารักมากๆ มีสีสันหลากหลายนะคะ จริงๆใจอยากให้เป็นสีน้ำตาลหมดนะคะ จะได้ดูเป็นกระต่ายป่า แต่คิดไปคิดมาน้องๆหนูๆเนี่ยเขาก็อยากให้เห็นเป็นแบบว่ากระต่ายหลากหลายสีนะคะ ดังนั้นใครที่อยากที่จะให้น้องๆหนูๆหรือลูกหลานมาดู มาได้เลยที่มองช้างคาเฟ่นะคะ เป็นแบบสวยงามลอดกระจกใสเข้าไปแบบตั้งใจให้น้องๆหนูๆจริง ๆ มานะคะ ขอบคุณค่ะ